ตำนานหน้าลามะดาบิดเดเคอาที่แฟนผีรักครับแต่ว่าอีกสักพักไม่แน่นะฮะอาจจะเปลี่ยนสถานะจากลามะเป็นลานะก็ได้เพราะช่วงเวลานี้ครับมีกระแสข่าวลือมากมายแล้วก็ทฤษฎีต่างๆว่าซีซั่นนี้อาจจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเดเคอากับแมนยูมันเป็นไปได้จริงเหรอครับแล้วเหตุผลอะไรที่อาจทำให้ผีแดงต้องบอกลาเดเคอาเดี๋ยวขอบสนาม INSIDE จะพาไปเจาะเรื่องนี้กันดาบิดเดเคอาครับคือหนึ่งในนักเตะที่มีความ popular มากในหมู่แฟนผีครับกับการมีดีกรีเป็นตัวแทนของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์พัฒนาจากเด็กผอมกระหล่องขึ้นมาเป็นนายประตูมือดีที่มักมีช็อตเซฟมหัศจรรย์ให้เห็นอยู่เสมอครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงยุคมืดหลังเซอร์อเล็กวางมือนายด่านหน้าลามะคนนี้ก็เคยพาปีศาจแดงรอดตายหลายต่อหลายครั้งจนถึงขั้นที่สโมสรเนี่ยยอมมอบค่าเหนื่อยให้เขาถึง 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กลายเป็นประตูที่ได้รับค่าจ้างมากที่สุดในโลกครับแต่อย่างไรก็ตามฮะเมื่อกาลเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับเทรนด์ฟุตบอลครับที่ตอนนี้เนี่ยหลายทีมในยุโรปนิยมใช้งานผู้รักษาประตูที่สามารถเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีเพราะการบิวอัพจากผู้รักษาประตูแล้วก็กองหลังเนี่ยมันช่วยให้ทีมได้เปรียบนะครับสามารถครองบอลได้แล้วมันก็ช่วยให้ดึงผู้เล่นของคู่ต่อสู้เนี่ยให้มาไล่บอลในแดนของเราแล้วก็เกิดพื้นที่ว่างในแดนหลังแล้วก็ให้เราสามารถโจมตีใส่พวกเขาได้การมีผู้รักษาประตูที่สามารถเล่นบอลกับเท้าได้ดีเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งข้อได้เปรียบครับของฟุตบอลยุคนี้อย่างที่ลิเวอร์พูลเขามีอลิสันเบเกอร์ครับหรือว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขามีเอเดอร์ซอนโมราเอสนะครับซึ่งพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่ง key man ที่ช่วยพาทีมประสบความสำเร็จนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาเมื่อเกิดการเปรียบเทียบครับจึงเกิดข้อสงสัยว่าแท้จริงแล้วเอริกเทนฮากมีความคิดที่จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูหรือไม่ครับเพราะว่าการออกบอลด้วยเท้าการออกมาตัดบอลเสมือนเป็นกองหลังคนสุดท้ายเนี่ยหรือแม้กระทั่งการจ่ายบอลเพื่อบิวอัพไม่เคยเป็นสิ่งที่เดเคอาถนัดมาก่อนเลยเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดลอยๆครับมันยืนยันได้จากสถิติของเจ้าตัวในซีซั่นก่อนครับเดเคอาลงสนามไปทั้งหมด38นัดจ่ายบอลไปทั้งหมด788ครั้งครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยเกมหนึ่งเดเคอาจ่ายบอลทั้งหมด 20.74 ครั้งต่อเกมในขณะเดียวกันครับอลิซอนของลิเวอร์พูลมีสถิติลงสนาม36นัดจ่ายบอลไปทั้งหมด 1,177 ครั้งเฉลี่ยแล้วเกมหนึ่งเนี่ยเขาจ่ายบอล33 ครั้งทีนี้ฮะเรามาดูของเอเดซอนโมราเอสของซิตี้บ้างครับซีซั่นก่อนเนี่ยเขาลงสนามไปทั้งหมด37นัดจ่ายบอลไปทั้งหมด960 ครั้งเฉลี่ยแล้วเกมหนึ่งเขาจ่ายบอลทั้งหมด26 ครั้งต่อเกมเรียกได้ว่าครับตัวเลขเรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยเดเคอาด้อยกว่าทั้งคู่ชัดเจนเลยมาถึงตรงนี้ครับหลายคนถามว่าเฮ้ยไอพี่แว่นมั่วเปล่าครับแมนยูมันสไตล์การเล่นไม่เหมือนกับซิตี้ลิเวอร์พูลซะหน่อยเอามาเทียบได้ไงโอเคฮะเราจะมองมุมนั้นก็ได้ครับแต่สำหรับซีซั่นนี้ผมว่าเราปฏิเสธไม่ได้อีกแล้วเพราะอะไรครับเพราะว่าเอริกเทนฮากเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับว่าเขาต้องการให้ปีศาจแดงสามารถบิวอัพบอลจากแดนหลังไปสู่แดนหน้าได้นั่นคือเหตุผลที่เขาไปคว้าลิซันโดมาร์ติเนสเข้ามาสู่ทีมครับถ้าเราติดตามกันเนี่ยจะเห็นได้ว่ามาร์ติเนสเป็นตัวออกบอลจากแนวหลังได้ดีมากครับโดยตอนนี้เจ้าตัวมีสถิติผ่านบอลสำเร็จ 85% ในขณะที่คู่หูของเขาเนี่ยอย่างราฟาเอลวารานเนี่ยมีตัวเลขการจ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ 62.5% ถือว่าไม่แย่ครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงแนวทางการเล่นฟุตบอลของปีศาจแดงในยุคของเทนฮากครั้งนี้ติดอยู่อย่างเดียวครับอย่างเดียวเท่านั้นเลยที่ยังทำให้แท็กติกดังกล่าวเนี่ยไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับก็อย่างที่บอกไว้ครับการจ่ายบอลการบิวอัพบอลเนี่ยไม่ใช่สิ่งถนัดของ เดเคอา อยู่แล้วครับไม่เคยเป็นเรื่องถนัดเลยและถ้าหากเทนฮากเป็นกุนซือประเภทที่ต้องการความสมบูรณ์แบบการบอกลาในด่านรายนี้เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะต้องอย่าลืมฮะว่าตอนนี้เนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ เดเคอา กำลังจะหมดสัญญากับยูไนเต็ดครับคือหลังจบซีซั่นนี้เขาจะกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ทันทีแถมยังมีดีนเฮนเดอร์สันนายด่านดาวรุ่งอีกหนึ่งคนครับที่มีความถนัดเรื่องของการออกบอลด้วยเท้าที่เขารอคอยโอกาสการเป็นมือหนึ่งมานานแสนนานครับถ้าเราจำกันได้นะฮะในอดีตเนี่ยตอนที่ดีนเฮนเดอร์สันเคยถูกยืมตัวไปกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาแสดงผลงานได้ดีจนปีศาจแดงเนี่ยต้องดึงเขากลับมาโดยที่โอเล่กุนนาโซชาครับกุนซือในตอนนั้นเนี่ยสัญญากับดีนเอาไว้ว่าเฮ้ยกลับมาปุ๊บนายจะได้เป็นมือหนึ่งแน่ถ้าทำผลงานได้ดีนอกจากนี้ปีศาจแดงยังมอบสัญญาฉบับใหม่ให้พร้อมค่าจ้างให้ดีนะเป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเป็นค่าเหนื่อยในระดับที่เกือบเทียบเท่าอลิสซอนกับเอเดอร์ซอนด้วยซ้ำครับก่อนที่ตอนนั้นฮะดีนเฮนเดอร์สันจะยึดตัวจริงจาก เดเคอา ได้เนี่ยในช่วงกลางฤดูกาล 2020-2021 พร้อมได้รับคำชมมากมายจากเหล่าแฟนผีว่าเฮ้ยถึงแม้ไม่มีช็อตเซฟมหัศจรรย์สวยหรูอะไรแต่การที่ดีนเนี่ยออกบอลได้ดีเล่นบอลกับเท้าได้ดีมันช่วยให้ทีมได้เปรียบจริงๆแต่ทว่าครับเจ้าตัวดันมาโชคร้ายเพราะว่าได้รับอาการบาดเจ็บกับติดโควิดก่อนที่ฤดูกาล 2021-2022 จะเริ่มต้นขึ้นจนตำแหน่งมือหนึ่งต้องกลับไปหา เดเคอา อีกครั้งส่วนดีนเฮนเดอร์สันทำไงฮะเมื่อหายเจ็บกลับมาแล้วก็ทำได้แค่เป็นตัวสำรองครับนั่งมอง เดเคอา ลงเล่นเท่านั้นจนกระทั่งครับฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเขาได้ถูกปล่อยตัวให้กับ Nottingham Forest ทีมน้องใหม่เนี่ยให้เขายืมตัวไปเลยพร้อมกับให้สัมภาษณ์อย่างตรงไปตรงมาว่าทัพปีศาจแดงไม่ได้ทำตามสัญญาที่มอบไว้ให้เขาครับโดยดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยระบุไว้ว่าผมได้พูดคุยกับโอเล่หลังจากกลับมาจากยูโรเนี่ยเขาบอกผมว่าผมจะได้เป็นมือหนึ่งของทีมแต่ผมโชคร้ายที่ติดโควิด -19 จากนั้นผมกลับมาผมควรจะยังเป็นมือหนึ่งของทีมแต่แล้วไม่มีใครทำตามสัญญาที่พวกเขาให้ไว้เลยผมปฏิเสธการยืมตัวดีๆมากมายเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยคำสัญญาลอยลมแบบนั้นและพวกเขาก็ไม่ยอมปล่อยผมไปด้วยมันน่าผิดหวังการที่นั่งอยู่ตรงนั้นนั่งอยู่บนม้านั่งเวลา 12 เดือนถือเป็นความผิดพลาดอันร้ายแรงอันนั้นคือทางเลือกครับการย้ายไป Nottingham Forest เป็นทางเลือกที่ดีนเป็นคนตัดสินใจเองเพราะว่าเขารู้ดีว่าถ้าอยู่ต่อเนี่ยคงไม่มีทางแย่งตำแหน่งจาก เดเคอา ได้แน่ครับซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะเพราะว่าตอนนี้ดีนกลายเป็นมือหนึ่งของ Nottingham Forest ครับลงเล่นแทบทุกนัดได้โชว์ฝีมืออย่างเต็มที่แถมจุดเด่นเรื่องของการออกบอลก็ยังมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับฤดูกาลนี้ครับดีนมีสถิติการออกบอลได้ยอดเยี่ยมนะมีสถิติการออกบอลไปทั้งหมดครับ290 ครั้งจ่ายบอลเฉลี่ย36 ครั้งต่อเกมตัดกลับมาที่ เดเคอา ครับแม้จะมีการเปลี่ยนระบบให้แนวรับของปีศาจแดงมีการบิวอัพมากขึ้นแต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการออกบอลกว่าเดิมสักเท่าไหร่ครับโดยเจ้าตัวเนี่ยจ่ายบอลไปแล้วครับทั้งหมด 182 ครั้ง จ่ายบอลเฉลี่ย 26 ครั้งต่อเกม ตัวเลขดังกล่าวน้อยกว่าดีนเฮนเดอร์สันชัดเจน หลายคนจึงตั้งคำถามว่าเฮ้ยหลังจากนี้ปีศาจแดงคุณทำไงวะ พวกเขาเนี่ยมีประตูที่มีแนวทางการเล่นฟุตบอลตรงกับแท็กติกเทนฮากอยู่แล้วทำไมไม่ใช้หรอวะ ส่วน เดเคอา ที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้คุณจะจับเขาต่อสัญญาจริงหรอ และถ้าต่อสัญญาค่าเหนื่อยจะเท่าเดิมที่ 370,000 หรือว่าเพิ่มขึ้นจากนี้ล่ะ และถ้าหากพวกเขาอยากเปลี่ยนแปลงคุณจะกล้าพอไหมกับการไว้ใจดีนเฮนเดอร์สันให้เป็นมือหนึ่งของทีม เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่านักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยเป็นอันดับต้นๆของทีม และเป็นนักเตะที่แฟนๆรักอย่าง เดเคอา เนี่ยจะต้องตกไปเป็นตัวสำรอง แต่ถ้ามันแลกมาด้วยแท็กติกที่สมบูรณ์แบบคุณกล้าพอไหมที่จะเดิมพันกับดีนเฮนเดอร์สันสถานการณ์ทุกวันนี้ครับมันแทบไม่ต่างกับคำว่ารักพี่เสียดายน้องฮะซึ่งมันอยู่ที่การตัดสินใจนะว่าหลังจากนี้เอริกเทนฮากจะเลือกแบบไหน คนนึงครับอยู่กับทีมมานานส่วนอีกคนเป็นผลผลิตที่มีแววจะไปได้ไกลแต่คุณไม่มีทางจับปลาสองมือได้อย่าทำตัวเป็นเพย์บอยฮะเพราะสุดท้ายครับจะมีแค่คนเดียวที่จะอยู่กับคุณไปอีกนานหลายปีครับไม่พี่เดย์ก็น้องดีนฮะก็เลือกเอาแล้วกันครับว่าคุณจะเลือกแบบไหนเลือกคนที่คุณรักมานานหรือจะลองเปิดรับอะไรใหม่ๆสไตล์ใหม่ๆและอาจจะเข้ากับระบบกุนซือคนใหม่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่เอริกเทนฮากจะเป็นคนเลือกครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้อย่าลืมกดไลค์ให้ขอบสนาม ด้วยนะจ๊ะ